สวัสดีค่ะพบกับนักสืบคลายทุกข์นะคะวันนี้จะพูดถึงเรื่องการแบ่งสินสมรสระหว่างสามีกับภรรยานะคะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1533 นะคะมาดูสิคะว่าแบ่งสินสมรสแบ่งกันยังไงนะคะการแบ่งสินสมรสนั้นหลังจากการที่หย่าแล้วไม่ว่าจะเป็นการหย่าโดยสมัครใจกันหย่าหรือว่าหย่าโดยคำพิพากษาของศาลนะคะอันนี้คือต้องแบ่งคนละครึ่งนะคะ คนละครึ่งหมายความว่าไงก็คือ 50-50 สัดส่วนที่เท่ากันนะคะทีนี้บอกว่าอ้าวหลายๆคนบอกว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าผู้ชายล่ะไปมีชู้ไปมีเมียน้อยไปมีกิ๊กนะคะฟ้องหย่าด้วยสาเหตุนี้นะเหตุหย่าฉันไม่ได้เป็นคนทำให้เกิดฉันไม่ใช่เป็นคนอยากหย่าแต่เพราะฝ่ายชายเนี่ยไปมีผู้หญิงอื่น ไปเล่นเป็นเหตุให้ฉันต้องฟ้องหย่าหรือเป็นเหตุต้องให้เลิกกันแบบนี้ต้องแบ่งให้เขาไหมแบบนี้ฉันต้องให้ด้วยหรือ ตามกฎหมายนะคะตามกฎหมายแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องแบ่งให้นะคะคือถ้าเป็นสินสมรสแล้วได้มายังไงระหว่างได้มาระหว่างสมรสปุ๊บเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการหย่าด้วยความผิดของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ตามนะคะฝ่ายชายเป็นฝ่ายผิดไปมีภรรยาน้อยไปมีกิ๊กแบบนี้เหตุของการฟ้องหย่าถึงแม้ว่าจะเป็นความผิดของฝ่ายชายเราตาก็ต้องแบ่งให้ครึ่งหนึ่งนะคะผลของกฎหมายต้องแบ่งให้คนละ 50-50 เท่าๆกันนะคะมาดูนะคะว่าเราจะแบ่งกันยังไงล่ะแบ่งกันยังไงแบ่งวิธีการแบ่งก็คือเอาทรัพย์สินทั้งหมดที่ได้มาระหว่างสมรสนั้นเนี่ยมาหาร2นะมาเอามาเป็นเงินมาแบ่งกันเลยหาร2แบ่งคนละครึ่งหรือว่าถ้าตกลงกันไม่ได้ก็ทำวิธีการนำทรัพย์สินไปขายก่อนได้เงินมาเท่าไหร่ก็แบ่งกันหรือว่าไปประมูลราคากันเองก็ได้นะคะประมูลราคากันหรือนำขายทอดตลาดก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดบอกว่าเอ้าถ้าเกิดว่าแบบนี้เนี่ยฉันอยากได้70ล่ะฉันอยากให้มันแค่30ก็พอเพราะไหนๆก็อยากจะไปสร้างเนื้อสร้างตัวใหม่อยากจะไปมีเมียน้อยก็ไปเลยนะคะไปแต่ตัวได้ไหมแบบนี้นะคะก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าตกลงกันได้นะถ้าเกิดว่าฝ่ายชายยินยอมฝ่ายชายยินยอมว่าเอาแค่30ก็พอหรือเท่าไหร่ยกให้เราหมดเลยก็ไม่เป็นไรนะคะจริงๆก็ฝากข้อคิดไว้นะคะว่าสำหรับผู้ชายหลายๆคนถ้าคิดจะไปสร้างเนื้อสร้างตัวใหม่ถ้าจะไปมีผู้หญิงคนอื่นแล้วเนี่ยนะทรัพย์สมบัติหรือทรัพย์สินที่หามาได้เราควรจะยกให้ภรรยาดีไหม หรือว่ายกให้ลูกดีไหมนะคะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยลูกก็อยู่กับภรรยานะก็คือบ้านมีไว้ให้กับภรรยาอยู่ดีกว่าไหมนะคะก็ฝากข้อคิดตรงนี้ละกันเพราะว่าดิฉันเจอมาหลายคดีแล้วล่ะนะคะเจอมาหลายคดีที่ฟ้องกันในศาลอยู่ระหว่างการขึ้นสืบพยานนั่นแหละนะคะตกลงกันไม่ได้เรื่องทรัพย์สินนะคะผู้ชายอยากจะไปสร้างเนื้อสร้างตัวกับภรรยาใหม่ กับผู้หญิงคนอื่นแต่ว่าจะเอาบ้านไปด้วยนะคะเอาแล้วเอาบ้านไปแล้วเนี่ยแล้วลูกจะอยู่ยังไงภรรยาจะอยู่ยังไงนะคะก็ให้นึกถึงข้อนี้ไว้ก็ด้วยนะฝากข้อคิดไว้นิดนึงแล้วกันนะคะอย่าไปเอาเลยอย่าไปนึกถึงว่าเอ้ยไม่ได้หรอกกฎหมายเขาบอกว่าให้ 50-50 ก็ต้อง 50-50 สินะคะอันนี้เป็นเรื่องของกฎหมายที่ตกลงกันไม่ได้นะคะแต่ถ้าตกลงกันไม่ได้จริงๆหรือไม่สมัครใจที่จะแบ่งกันยังไงแล้วแต่เนี่ยสุดท้ายต้องฟ้องศาลนะคะ ฟ้องศาลก็คือต้องแบ่ง 50-50 กันนั่นแหละนะทีนี้สมมติว่า เราหย่ากันโดยตกลงกันไว้ว่าบันทึกถือว่าสมัครใจกันหย่าไปตกลงกันว่าบันทึกท้ายกันหย่าบอกว่าทรัพย์สินไม่มีนะคำว่าทรัพย์สินไม่มีอ่ะไม่ใช่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยประสงค์ไม่ติดใจเอาทรัพย์ไม่ติดใจจะเอาแบ่งสินสมรสนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามาสืบทราบในภายหลังล่ะ ว่าระหว่างที่สมรสกันอยู่นั้นเนี่ยมีทรัพย์สินอยู่นะแต่เราลืมไปลืมแบ่งหรือว่าลืมไปลืมจำไม่ได้ว่ามีทรัพย์สินหรือจำไม่ได้ว่าเรามี ที่ดินแปลงนี้อยู่สมมตินะว่ามีแปลงที่ดินแปลงนี้อยู่แบบเนี้ยนะแบบนี้เราสามารถแบ่งได้ไหมล่ะฟ้องได้ไหมทำได้ค่ะนะคะไม่ใช่ว่าเราจะสละสิทธิ์แล้วไม่ใช่นะคะถือว่าสินสมรสยังสามารถแบ่งกันได้นะคะทีนี้อ่ะการฟ้องร้องกันบ้างถ้าการฟ้องร้องกันเนี่ยมาดูฎีกานี้เลยนะฎีกา 3786/2546 นะคะว่าประเด็นการฟ้องหย่าเนี่ยนะสภาพของการฟ้องหย่าอยู่ระหว่างสามีภรรยาอยู่ร่วมกันนั้นน่ะมันเป็นคนละเรื่องกับการแบ่งทรัพย์สินนะคะที่มีสาระอยู่ว่าทรัพย์สินนั้นเป็นสินสมรสหรือไม่นะมันก็เป็นคนละมูลเหตุกันนะคะว่าการฟ้องหย่านั้นไม่จำเป็นต้องฟ้องแบ่งสินสมรสไปด้วยเราสามารถเราสืบทราบว่าหรือว่าเราเพิ่งนึกได้หรือค้นพบว่าเรามีทรัพย์สินในภายหลังนึกได้ว่าเอ้ยเรามีทรัพย์สินตัวนี้อยู่นี่เราสามารถฟ้องแบ่งได้ไหมหรือสามารถขอแบ่งได้ไหมได้ค่ะนะคะอันนี้ก็คือโจทก์นำเงินของโจทก์ไปซื้อเขาเรียกว่าไปดาวน์รถยนต์นั่นแหละคันหนึ่งนะปรากฏว่าจำเลยก็คือณช่วงนั้นเนี่ยตอนที่ไปซื้อรถยนต์เนี่ยยังไม่ได้มีการหย่าขาดจากกันประกอบกับ ให้ดูว่าจำเลยเนี่ยก็คือบอกว่าสันนิษฐานว่าเราไม่รู้หรอกว่าไอ้รถคันนี้ซื้อมาเนี่ยเป็นสินส่วนตัวหรือสินสมรสแต่มันเข้าข้อสันนิษฐานข้อกฎหมายว่าถ้าเกิดไม่รู้พิสูจน์ไม่ได้ว่าเงินนั้นเนี่ยมันได้มาเป็นเงินส่วนตัวไปซื้อหรือว่าได้มาแล้วเงินสมรสสินสมรสไปซื้อก็ให้ข้อเขาเรียกว่าได้ผลประโยชน์จากข้อสันนิษฐานข้อกฎหมายก็คือสินสมรสเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถที่มีสิทธิ์ที่จะหย่าหรือเขาเรียกว่ามีสิทธิ์ที่จะแบ่งในคนละครึ่งเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วบอกได้เลยว่าถ้าเราหย่าไปแล้วมาสืบทราบว่ายังมีทรัพย์สินอยู่ภายหลังหรือสินสมรสเนี่ยยังมีอยู่เราสามารถแบ่งได้ไหมสามารถแบ่งได้สดๆร้อนๆเลยก่อนเข้ารายการนี้นะคะมีลูกค้าคนหนึ่งมีแฟนคลับดิฉันนี่แหละ ดูไลฟ์สดทุกวันเลยถือเอกสารและปรึกษาเลยว่าคุณกุ้งครับเนี่ยพอดีผมหย่ากับสามีมาเกือบปีแล้วหย่ากับภรรยามาเกือบปีแล้วแล้วก็เนี่ยผมเพิ่งทราบว่า เพิ่งพบเอกสารว่ายังมีทรัพย์สินตัวนี้อยู่เนี่ยผมสามารถแบ่งได้ไหมได้ค่ะดิฉันก็บอกว่างั้นลองไปคุยกับภรรยาดูก่อนนะว่าไอ้ที่ดินที่มีอยู่นั้นคอนโดที่มีอยู่นั้นเงินสดที่มีอยู่นั้นเนี่ย แบ่งได้ไหมขอแบ่งได้ไหมถ้าไม่ได้เราก็ต้องมาฟ้องแบ่งกันคนละครึ่งนะคะก็ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1533 นี้แหละนะคะว่าสามารถแบ่งได้ถึงแม้ว่าเราจะหย่าขาดไปเป็นปีแล้วก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นแล้วการฟ้องร้องเรื่องการแบ่งทรัพย์สินสินสมรสนั้นไม่มีอายุความสามารถฟ้องได้อยู่นะคะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะว่าใครที่ หย่าขาดจากการเป็นสามีภรรยาเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ได้แบ่งสินสมรสกันยังคิดว่าเอ๊ะมันยังสามารถทำได้ไหมยังสามารถมีสิทธิ์ที่จะแบ่งได้ไหมยังมีสิทธิ์แบ่งได้ค่ะถ้าเกิดว่าสินสมรสนั้นเนี่ย หรือว่าทรัพย์สินนั้นได้มาระหว่างการสมรสนะคะ ก็คือถ้ายังไม่มีการแบ่งกันก็สามารถฟ้องแบ่งได้นะคะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะกฎหมายชาวบ้านพูดกันง่ายๆแบบนี้เลยนะคะว่าเอาเข้าใจง่ายๆภาษากฎหมายชาวบ้านเข้าใจกันง่ายๆถ้าเกิดก็ชอบ ก็กดไลค์ใช่กดแชร์ฝากไว้ด้วยนะคะว่าอยากให้เพื่อนๆรู้กฎหมาย ที่พูดกันง่ายๆแบบนี้ไม่ต้องสื่อสารกันอะไรที่ยุ่งยากมากมายนะคะก็ฝากเพื่อนๆช่วยส่งต่อให้เพื่อนๆทราบด้วยชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากไปด้วยนะคะนักสืบคลายทุกข์วันนี้สวัสดีค่ะ